ทุกคนคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่ง พี่เปียกอยากกินอะไรที่ไม่อ้วน เราก็เลยต้องไปเซเว่นนะคะ เพราะว่าตอนนี้มัน 4 ทุ่มครึ่งแล้ว ดิวได้สลัดมานะคะ แล้วก็อันนี้มันเป็นโบโลน่าจากพืช แล้วก็อกไก่2อันค่ะ อันนี้พี่เปียกซื้อให้ เอาอกไก่เข้าเวฟนะคะ ความร้อนประมาณอ่อนปานกลางแล้วก็3 นาทีค่ะ เดี๋ยวดิวจะเอาสลัดเนี่ยคลุกกับน้ำสลัดก่อนนะคะ แล้วก็จะจัดใส่จาน ทำไมมันน่าเกลียดจังวะ นี่นะคะ อกไก่แล้วก็โบโลน่าซอสมะเขือเทศแล้วก็สลัดค่ะ น่าเกลียดจัง
ลงฮักลงฮักคนบ่มีใจ เจ้าฮักไปก็เสีย
ก็อกไก่ แคลน้อยด้วย 60 แคลเองมั้ง
อร่อย
ไม่เอาอะไรแล้วอะเล่นแต่เกมอะ
อ่ะ
เล่นแต่เกมอะ
เล่นแต่เกมแล้วครับคอมเพิ่งเปิดครับ
นั่นแล้วนะคะทุกคน